สวัสดีครับ ผมนาย Clalermsak Sinsrok มาจากโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคมครับ แรงบันดาลใจที่ทำให้สนใจทางด้าน AI หรืออยากเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เริ่มต้นมาจากผมหลงใหลในเทคโนโลยีตั้งแต่เด็กครับ ผมเติบโตมากับคำถามว่าเราจะทำให้เทคโนโลยีฉลาดขึ้นได้อย่างไร และมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานอย่างไร จนกระทั่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับ AI และพบว่ามันไม่ใช่เรื่องของคณิตศาสตร์และ coding ครับ แต่ยังเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือการจินตนาการให้เกิดนวัตกรรมที่จับต้องได้ ช่วงหลังมานี้ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Super AI Engineer ครับ และกำลังพัฒนาโปรเจกต์แชทบอทการดูดวง 24 ชั่วโมงบนไลน์ ซึ่งแม้จะเป็นโปรเจกต์ที่กำลังทดลองอยู่ครับ แต่ผมได้เรียนรู้อย่างมหาศาลจากการทำงาน การเป็นทีม การเข้าใจผู้ใช้งาน การนำ AI มาแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ความท้าทายที่ต้องเจอกับโค้ดที่ไม่สามารถทำงานได้ หรือไอเดียที่ยังไม่เวิร์กในตอนแรก กลับกลายมาเป็นแรงผลักดันที่อยากให้เรียนรู้มากขึ้น และอยากเข้าใจว่าคนเก่งเขาทำงานได้อย่างไร ผมเชื่อว่าการได้เข้าค่าย CAI Camp คือโอกาสสำคัญที่จะพาผมก้าวข้ามไปอีกขั้น ได้เรียนรู้จากเพื่อนๆที่เก่งๆหลายด้าน ได้แลกเปลี่ยนความคิด ได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญคือได้ค้นพบศักยภาพตัวตนที่แท้จริงของตนเองในการเป็นผู้สร้างนวัตกรรม AI ที่ไม่ใช่แค่ฉลาด แต่ยังมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้น ผมหวังว่าการเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเดินทางในสายเทคโนโลยีของผม อย่างมีเป้าหมาย และสามารถใช้ความรู้ที่ได้มาต่อยอดในโปรเจกต์ต่างๆในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ